สวัสดีค่ะ ดิฉันครูพลอยงามตาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คสินค้าเพื่อจะส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้สินค้าดีบูนนะคะ ดีบูนเพื่อคนปวดข้อปวดเข่าที่เราสั่งมาจากบริษัทนะคะ บริษัทมินบุรีสำนักงานใหญ่นะคะ เอามาเพื่อจัดส่งให้กับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อ ผ่าน ช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตานะคะ เป็นช่อง YouTube หรือจะจากเพจดีบูน หรือจากทุกช่องทางนะคะโซเชียลต่างๆนะคะ ดีบูนอันนี้เป็นของแท้ล็อตใหม่นะคะดีบูน สำนักงานใหญ่โดยตรงเลยค่ะดีบูน ของแท้ดีบูนช่วยคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขาชานะคะตัวนี้เลยเป็นผลิตภัณฑ์ล็อตใหม่นะคะ ครูพลอยเพิ่งสั่งมานะคะหากท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อดีบูนมีอาการปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขาชานะคะตัวนี้เลยนะคะนี่ชนิดผงค่ะนี่แคปซูลนะคะ1กล่องมี5ซองชงดื่มวันละ1ซองค่ะกับน้ำอุณหภูมิปกติห้องนะคะและก็นี้เป็นชนิด แคปซูลค่ะ1กล่องมี30แคปซูลด้วยกันค่ะ มั่นใจนะคะว่ามีอย.รับรองนะคะ ผลิตได้มาตรฐานการ ผลิตนะคะ มีอย.รับรองมาตรฐานค่ะอยู่ด้านข้างนะคะดีบูนหรือดีบูเน่นะคะอันนี้คือกองไม้ล่าสุดเลยค่ะเพิ่งสั่งมาจากบริษัทโดยตรงนะคะครูพลอยก็จะจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อโทร 064-619-9695 หรือเบอร์ 063-848-4738 ค่ะมี2เบอร์ด้วยกันนะคะหรือแอดไลน์แอดนะคะ @PLOY มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้นะคะ หากท่านใดที่อยากจะเป็นเพื่อนในไลน์ก็สามารถที่แอดไลน์ดีได้ตามเบอร์ที่ พลอยได้บอกไปนะคะสั่งซื้อดีบูน หรือดีบูเน่นะคะของแท้แน่นอนจากพลอยงามตาค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจสั่งซื้อดีบูนกับพลอยงามตาค่ะ สั่งซื้อ วันนี้ได้พรุ่งนี้นะคะส่งเร็วถึงไวเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าจัดส่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ